พร้อมยัง
สวัสดีครับวันนี้ก็ GG รีวิวครับเช่นเคยเราจะมา cast เกมอะไรนะ
Crazy Bomb ครับ ผม
Crazy Bomb ไปดูกัน
พร้อมแล้วนะกดแล้วนะ
มาตายตรงนี้เลย
เอาเบอร์10ไปด้วย
มุมแซบดีๆนี่เอง
เอากดสิครับพี่รออะไรครับ
กดแล้วกดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว23หาเรื่องตายแล้ว
อ้าวอยู่ระหว่างกลางเลยเพื่อน
ปรับมุมก่อนได้เลย จัดเต็มครับ
ถึงของเราจะไม่โหดแต่ความแม่นระดับหนึ่งนะครับ
ปังหน้าโยกกันเลยทีเดียว โอ้โหพี่คงพี่คิ
โอ้โหตัดสามเลยเหรอ
รู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลย อย่าบอลเก็บตัวหลังกูเก็บตัวหลังกูอย่าให้มันได้ยิง เห็นไหมเนี่ยตัวที่กูตี
แล้ว
ถ้าไม่โดนนะลาออกจากกิวเลยบอล ระยะแค่นี้
ดูด้วยใครเล่นไอ้สัตว์
อีสัตว์ไม่โดนไอ้เหี้ยโชคดีมีพื้น
โดนไอ้สัตว์โดนตายปะล่ะตายปะล่ะ
มันตายไงแต่ไม่โดนตัวไงไอ้เย็ดเก้
เออ ตายอ่ะอ้าว
นี่ยังดูดับเทพเขาเล่นดูคำว่าโดนเป็นไง ทำไมความรักที่เธอ
แหวะ แหมก็ยิงมาพอกูอ่ะเนี่ย กูโก้อ่ะ
ลุมลุม เห็นลุม
เอาว่าลุม <laughs> เวล10ลุมว่ะ
สิบอกอยากมีส่วนร่วม ฉันลืมไม่ได้จริงๆ
หัวฮูโก้ของโบห้างว่ะ ไม่น่ารอดนะแต่ก็ไม่ตายหรอก ต้องติดคีย์เท่านั้นถึงจะตาย
ขี่ก็ไม่ตาย
คีย์3ดอกนะ
โอ้โหสามดอกคงมีโอกาสติดอะ
ตาย ถ้า 3ดอกตาย
ตากูไปแหละ ว้าเฮ้ยมุม
ผมก็หันหน้ากลับมาก็จบแล้ว
65
ไหวเปล่าไหวเปล่านะนะนะ แมวมืดนะ
ปรับ
อะไรเนี่ย
ปัง
ยิงโดนเพื่อนได้ไงเนี่ย ยิงโดนเพื่อนเนี่ย
ไม่ถึงลมมันต้านกลับมา
โอ้ลมมันต้านเนี่ย 0.8
เดี๋ยวดูวัดข้างบนกัน
น่าเศร้าใจแท้
7
เดี๋ยวดูเซียน
มาดูเซียนครับเซียนจะโดนไหมฮะ
อ้าว
เซียนจะโดนไหม
เดี๋ยวดูแล้วกัน
พาวขึ้นยังพาวขึ้นยัง
ยัง
เดี๋ยวกูล่อตายเลยสัส
นะโอ้โหโดดรอร้ายกูดิสัตว์ ถ้ากูโดนอ่ะ ยิงลูกยิงนั่นแหละ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะแม่น
เอา
เดี๋ยวก่อน นี่ดูสายแม่น ปั๊บ โอ
ไหน้ขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยไม่มีลงมีลมเลยสัตว์ ลมไม่ช่วยเลยอะ วัดมาดีแล้วนะ
ดูกูจะตายแล้วดูสายแม่นเขาต้องเล่นอย่างนี้น้องดูศึกษาพี่ไว้ ว้าบ
โอ้ยสัตว์
เอา เป็นไงโดนอ่ะโดนมาล่ะโดนมาล่ะ
<laughs> ก็ยังโดนก็ถือว่าโดนนะ
เนี่ย
เย็ดเวล10เรา ไปวะเนี่ยไปเลยวะเนี่ย
ไม่ถึงแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยตายเลยสัตว์
กูมิดหลอดเลยสับ1,200
ตากูดิเยี่ยมเลยมีลมแล้ว bye bye เลยดอกนี้
จริงเปล่า ฉันไม่โดนออกจากกิวนะ
โอ้โหดูด้วยดูด้วย
โอ้โหไม่ต่างจากกูเลยอ่ะแหมเหมือนกันเทียบเลย
ปัง เดยเหี้ยไม่ถึงแต่ก็ตายอ่ะ
เสร็จแล้วเป็นหนึ่งตานะครับเสร็จแล้ว เหมือนกัน
หืม
เลยกัน
อะไร
เรื่องอาจจะ
ยัง
โอ้จานจะบรรลุเหรอเพื่อน
ตาหนึ่งอะเสร็จ quest อะ ไม่เอา24ออกไปมันเยอะเกิน3 คนพอ
โอ้โหเตะเลยเหรอโอ้เกียร์น่ะชื่ออะไรเนี่ย
สี่คนมึงรอเป็นชาติอะ
น้องนี่นาโอ้เกียร์น่ะโอ้เตะเขาไปทั่วดูดิโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
เออกูนับถอยหลังดีไหมเนี่ย โอ้โหแม่งใส่ของใหม่เว้ย
ใคร
กำลังใส่ของอยู่ หรืออะไรอะ
แอบเอาเขาแอบซุ่ม อยากมีอาจารย์ขอมาเลย
อยากมีอาจารย์ ไปมึงบอกมาเลยขอไปเลย
ใครขายเฟซอยู่ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวกูถามก่อน
เย่เย่เย่ กูไม่ได้เอากูดิ
มี ให้อยู่สองคนมีให้อยู่สองคน อะไรอะไร เลือกยังไง
เลือกด้วยใจอะครับเลือกด้วยใจ
อ่ะ
<laughs>
ฟังยัง นี่มึงเวล10มึงจะหาอาจารย์แล้วเหรอ กูอยากจะบอกเวล14ไม่มีใครกูเอากูเป็นอาจารย์เป็นลูกน้องเลย ลูกศิษย์เลย ไอ้เหี้ยยิงนะที่หมาย
เล่น กดก่อนเธอตอนนี้เราเซียนมากเลยรู้ป่ะเนี่ยเราอยากเรียน
กดก่อนกดก่อน
กดเลยว่ะกดเลย หมอบอกระวังเชื้อรานะกลับบ้านไม่อาบน้ำมาแหมมึงนอนเลยนะ
อะไร
หมอเตือน
แห้งละเชื้อราตายไปแล้ว กดเธอไม่กดกูเตะนะ
เมื่อจะกดนะลูก รอนานแล้วลูก สงสัยคงนั่งบินแล้วล่ะ
เออ แค่นั้นแหละ
พอจะส่งบินปุ๊บนี่รีบกดเลย
โอ้เถื่อนอยู่นะเจอคนเถื่อนอยู่บอล บวกห้า บวกห้า ก็บวกห้า บอล เย็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว อร่อยอ่ะ แกะดำมะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
มาโดนตัวเองนะ
ปิวตั้มโอ้โหโดนขนาดนี้
ตายถึงฆ่าตาย
ตามที่สองมา เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย บอลทำไม่ตายนะออกจากกิวเลยเฮีย
โหตีแค่นี้ก็500
<laughs> บอกเกิดมาไม่ทำอะไรเลยตายแล้ว ดูก่อน50ใช่ไหม เธอก็เดินไปด้วยกันยินใจยอกย้อนไปว่า เอ้าทำไมเขาได้ยิงสองครั้งเขาได้ยิงสองครั้งอ่ะ
ก็ยิงนัดเดียวไหมเหรอ
ไม่ไอเวล10นี่ยังไม่ยิงเลยใช่ไหม
เวล10วะ
เออ
ดูดิอันดับ 6กับเวล10อะ
หรือคนละคนกันไม่รู้ ไม่รู้อันดับสี่ก็หายไปแล้วอ่ะ
ฉันคงกลับมา
โอ้ตายเลยเหรอวะ
โอ้โหมันเวล10นะเพื่อน
อ๋อมันไม่ได้ใส่อะไรเลยมา เอาบอลโชว์ความแม่นดิ ขอให้เธอมา เธอก็เดินหายมันอย่างนินจาหยอกย้อนกันไปว่าว่า
ทิ้งฉันไป
โอ้โห เอ้าทำไมมันแข็งจังวะ
ถ้ายิงธรรมดา3 นัดเองไม่ได้50ขอให้ใจจะลาลาลา
เท่าไหร่นะ50ไม่มีลม ปิว ปังตายไหม
โอ้โห
จะเหลือเหรอ
มันจะเหลือใครอ่ะ
<laughs>
โหรู้จักคนเนี่ย
คอมโบหนาวกันแล้วหนาวกันแล้ว คือเรียกคอมโบนะโจ มาเป็นทีมพวกเนี้ย เยี่ยมบอล
เลย
เธอก็เดินหายอย่างนินจาหยิบแก้วชนไปชนมาแล้วเธอก็หาย
เป็นที่น้อย
กะลาลาลา ลาลำลา
ไหนวะ
โอ้ยตีป่าด้วยว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ
เอาว่าเราใจเลยว่ะ
อุ้ยเลยไปนิดนึงชิดแล้ว หวังว่าคงโดนนะ
ไม่โดนก็เสร็จพี่ดิน้อง
เอาเต็ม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 
โอ้โหไม่เหลือเลยจ้า
ร้อยดี80อีกแล้ว เสร็จ quest แล้ว โอเคครับสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวว่า part หน้าเราจะไปรีวิวบอสให้ดูกัน ว่ามันจะเถื่อนขนาดไหน โอเคครับ